วันนี้ก็ต้องบอกว่าโฟกัสการเมืองไปทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญและศาลอาญารัชดาได้ ทำให้การเมืองไทย ต้องบอกว่าหลุดออกจากโค้งอันตรายไปได้ ระยะหนึ่งแหละนะครับแต่ก็ต้องดูกันยาวๆแต่เฉพาะหน้าเนี่ย ที่จับตามองกันมาตลอดทั้งสัปดาห์คือทั้ง คดีของคุณทักษิณเรื่อง112รวมทั้ง คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยว่าการสรรหาสวจะได้ไปต่อหรือไม่เนี่ย ก็มีความชัดเจน วันนี้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้บรรยากาศทางการเมือง ดูโปร่งขึ้นนะครับแล้วก็คลายความวิตกกังวลของตลาดหลักทรัพย์ซึ่ง 2-3 วันมาเนี่ย ไต่ระดับต่ำไปกว่าเพดาน 1,300 จุดล่วงกัน ติดต่อมาหลายวันก็ต้องไปดูว่า ปิดตลาดวันนี้หรือพรุ่งนี้หุ้นจะบวกเข้ามา ใน โซนสีเขียวหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับ คอการเมืองก็ต้องบอกว่า เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับ มติของศาลรัฐธรรมนูญหรือ ศาลอาญาวันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันยาวๆนะครับเพราะว่า บางเรื่องยังมีประเด็นให้ตามกันต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า 4 ประเด็นทาง ข้อพิพาททางกฎหมายที่ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย3เรื่องวันนี้นะครับกับ1เรื่องที่ไปที่ศาลอาญารัชดาเนี่ยมันมีความคืบหน้าอย่างไร นะครับไปดูเคสแรกก่อนกรณีการนำตัวคุณทักษิณเนี่ยนะครับส่งฟ้องไปที่ศาลเพื่อ พิจารณาประทับรับฟ้องนะครับซึ่งจากเดิมก่อนหน้านี้ก็มีการถกเถียงกันว่าจะไปศาลไหม บางข่าวก็บอกหนีนอกประเทศแล้วนะครับหรือบางคนก็ไปไกลขนาดบอกว่า ติดโควิดจะแจ้งเลื่อนอีกรอบอะไรทำนองนั้นนะครับสุดท้ายวันนี้คุณทักษิณก็ไปตามนัดนะครับเพราะก็ต้องไป รายงานตัวต่อ ศาลนะครับแล้วก็ศาลก็ต้องทำหน้าที่ ประทับรับฟ้องแล้วก็มีการพิจารณา ให้ประกันตัวไปด้วยวงเงิน 500,000 บาทหลักทรัพย์ 500,000 บาทนะครับแล้วก็มีพอยท์ที่ยังเป็นที่โจทย์จันอยู่เหมือนกันว่าศาลท่าน แม้ให้ประกันแต่ก็สั่งห้ามออกนอกประเทศนะครับแล้วก็มีการริบพาสปอร์ตของคุณทักษิณไว้ซึ่ง ไม่รู้เล่มไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าพาสปอร์ตคุณทักษิณเนี่ยถูกยึดคืนมาตั้งสมัยรัฐประหารคสช.ตั้งแต่ปี 57 แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องไปดูกันในรายละเอียดนะครับแต่ว่าการที่ศาลขอยึดพาสปอร์ตคุณทักษิณไว้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นให้วิจารณ์กันได้ว่า ศาลก็อาจจะไม่ได้ไว้วางใจว่าคุณทักษิณจะไม่ได้ออกนอกประเทศอะไรตรงไหนอย่างไรอาจจะ หนีออกหรือเปล่าในวาระ อื่นๆแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับเพื่อประกันตัวให้เกิดความชัดเจนก็ยึดพาสปอร์ตเล่มหนึ่งไว้ก็ แต่ต้องไปดูกันอีกทีนะครับว่ามัน มีในทางปฏิบัติมันยังติดขัดอะไรไหมนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูต่อนะครับว่าคุณทักษิณจะแนวทางการสู้คดีนะครับเพราะว่า สำนวนคำฟ้องจากอัยการสูงสุดเนี่ยในฐานะผู้สั่งฟ้องเนี่ย ก็เป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างจะไม่ธรรมดาทีเดียวแหละนะครับเพราะว่า คล้ายๆกับระบุว่าพฤติกรรมคุณทักษิณเนี่ยหรือการให้สัมภาษณ์ที่กรุงโซลที่เกาหลีใต้เนี่ยทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับลองไปอ่านรายละเอียดกันดูนะครับก็จะเห็นว่า คำบรรยายการฟ้องเนี่ยหนักพอสมควรนะครับวันนี้ก็โชคดีได้ประกันตัวไปแต่ว่า แนวทางการต่อสู้จนอาจนำไปสู่การหลุดคดีหรือไม่เนี่ยยังต้องดูกันยาวๆนะครับ แต่ก็ที่ชัดเจนก็คือว่าคุณทักษิณตกกลายเป็นจำเลยคนหนึ่งในคดี112แล้ว จนวันนี้ก็มีการเปรียบเทียบจากทนายฝ่าย กลุ่มด้อมส้มนะครับที่ว่ากันว่ามีการเทียบเคียงกรณีที่ กลุ่มเยาวชนที่โดนคดีแล้วไม่ได้ประกันตัวทั้งที่คุณทักษิณเนี่ยหนีไปตั้ง15 ปีทำไมได้ประกันตัวอันนี้ก็เป็นควันหลงที่ เต็มโซเชียลแล้วในขณะนี้มีการเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ไปไล่ดูกันนะครับ ส่วน3คดีที่ อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ก็มีความคืบหน้าทั้ง3คดีนะครับไปที่คดีแรกก่อนที่จับตาเป็นพิเศษเพราะวันนี้จะมีการ นั่งบัลลังก์และก็อ่านคำตัดสินกรณีที่ มีคำร้องจากศาลปกครองสูงสุดว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการสรรหาสวเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญ4มาตราด้วยกันวันนี้ศาลลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับว่า ไม่ขัดรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่ากระบวนการสรรหาสว ที่ทำกันมาเกือบเดือนเนี่ยนะครับ ได้ไปต่อ ตรงนี้ก็ทำให้หลายคนคลายกังวลถ้าแบบนี้ก็แสดงว่าการเมืองเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับก็ ทำให้หลายคนโล่งอกไปก็ต้องไปลุ้นกันต่อว่าใครจะเข้าวิน ระดับประเทศเหลือ200คนชมน่าจะเป็นใครยังไงก็ วันที่2กรกฎาคมน่าจะเป็นวันสุดท้ายที่มีการเลือกกัน ต้นเดือนก็น่าจะเห็นภาพชัดแล้วว่าภาพของสว200คนเนี่ยมันจะเป็นตัวบอก ทิศทางการเมืองจากนี้ไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องไปดูอีกนะครับเนื่องจากผลการเลือกไขว้ระดับจังหวัดเมื่อวันอาทิตย์ผ่านมาเนี่ยมีการร้องเรียนแจ้งความกันเยอะแยะไปหมด นะครับเรื่องนี้ยังไม่สะเด็ดน้ำทีเดียวนะครับอาจจะต้องไปดู เคส by เคสกรณีบางกรณีว่าจะมีการ ศาลจะ ให้ทบทวนการสรรหาโมฆะในบางจุดในบางพื้นที่หรือเปล่านะครับเพราะว่ายังมีการ ดำเนินคดีกัน ทั้งประเทศนี้ผมเข้าใจว่าก็คงหลายสิบคดีเท่าที่ตามข่าวนะครับไม่ได้รวบรวมไว้แต่ว่ามีการร้องเรียนกันฟ้องร้องกันเยอะเหมือนกันนะครับ อีก2คดีที่มีความสำคัญแต่ว่า ก็ ผ่อนคลายไประดับหนึ่งหมายความว่าศาลท่านก็ ปล่อยให้มีการจัดเตรียมพยานหลักฐานให้แน่นแฟ้นกว่านี้นะครับแล้วก็จะเปิดการไต่สวนโดยเฉพาะคดี กรณียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยศาลท่านก็ยังให้โอกาสต่ออีกนะครับก็ มีการนัดคู่ความว่าให้ส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเขียนความเห็นคำให้การเพิ่มส่งมาที่ศาลภายในวันที่3กรกฎาคมหลังจากนั้นศาลก็จะ บอกแนวทางของการไต่สวนคดีนะครับว่าจะ ไปยังไงต่อนะครับก็ยังมีเวลานะครับอีกน่าจะเป็นเดือนหลายเดือนนะครับ และสุดท้ายคือคดี กรณีคุณสมบัตินายกนะครับก็ศาลท่านก็ใช้วิธีคล้ายๆกันนะครับก็คือเลื่อนพิจารณาไป10 กรกฎาคมเพื่อ ให้แต่ละฝ่ายทำพยานหลักฐานเพิ่มเติมมาแล้วก็มานัดดูกันอีกทีว่ากระบวนการไต่สวนพิจารณาจากนี้ไปเนี่ย นะครับจะมีหน้าตาจะมี ขั้นตอนยังไงนะครับก็ยังต้องตามกันต่อนะครับ สรุปภาพรวมทั้ง4คดีวันนี้ก็ คงทำให้บรรยากาศในตลาดหุ้นคลายไประดับหนึ่งและขณะเดียวกัน รัฐบาลก็อาจจะ ปลดล็อกความกังวลของแฟนคลับของผู้สนับสนุนของ กองเชียร์ทางการเมืองได้แน่นอนนะครับเพราะยังไงก็ตามเนี่ยมันเห็นภาพชัดว่า ตัวสวนี่ไม่ได้ขาดเดินหน้าต่อคุณทักษิณไม่ได้ ถูกจับเข้าเรือนจำเพราะได้ประกันตัวอันนี้ก็หลายคนแฟนคลับก็คงคลายกังวลก็ว่ากันไปนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็ยังต้องตามกันต่อเพราะว่า มันอาจจะยังไม่สะเด็ดน้ำเสียทีเดียวบางเรื่องต้องใช้เวลา 2-3 ปีเฉพาะคดีความเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อแล้วก็ จากนี้ไปจะมีการ เคลื่อนไหวของฝักฝ่ายที่เขาก็โดน 1-2 เหมือนกันแต่เหมือนได้ประกันตัวมารอบหนึ่ง อีกรอบก็ยังไม่ได้ประกันหรือทำไมเงื่อนไขการประกันตัวมันแตกต่างกันก็มีการพยายามหยิบยกมาเทียบเคียงกัน อันนี้ก็ยังต้องเป็นเรื่องที่ติดตามกันต่อนะครับ